ชาวมังกรความปั่นป่วนความเครียดครับต้องระวังของปัญหาความเครียดของสุขภาพร่างกายครับแล้วก็ละวันของอะไรครับการใช้จ่ายและการลงทุนครับผมแล้วก็ราหูเกษตรครับคืองานเกี่ยวออนไลน์ ลงทุนอสังหาครับผมงานเกี่ยวต่างชาติต่างภาษาต่างถิ่นต่างแดน งานเกี่ยว affiliate ครับผมหรือว่าแล้วผมเอ่อดาวห้าเล็งตัวตั้งแต่วันที่สิบหกนะครับถึงวันที่ยี่สิบสามครับผมมีเกณฑ์ครับผมโค้งสุดท้ายแล้วที่มีเกณฑ์จะหาคู่ได้ครับทุกคน แล้วก็ความหรือแล้วผมมีเกณฑ์ได้เจอโอกาสผมจากผู้ใหญ่เหมือนกันนะช่วงนี้นะคือวันที่สิบหกถึงวันที่ยี่สิบสามครับแล้วก็พอวันที่ยี่สิบสี่ครับดาวห้ายาแล้วไงนะครับย้ายเข้าสู่บ้านบ้านอลิครับคือละวางปัญหาผู้ใหญ่ครับดาววินาศกระสัตชะนะเข้าสู่บ้านอลิครับคือละวางปัญหาผู้ใหญ่ทุกคนครับแล้วก็ระวังปัญหาของพวกการสื่อสารคนที่แก่กว่านะครับ เรื่องงานเนี่ยโอเคครับเพราะว่าอะไรครับผมดาวศุกร์ดาวงานนะครับเข้าสู่ในบ้านเงินนะครับคือ เอ่อกระดุมเอ้ยกลับมาเข้าลาภะนะครับคือตั้งแต่วันที่สิบหกถึงยี่สิบสาม ยี่สิบสองนะคนนะคือก็จะโอเคเรื่องของงานไม่น่าห่วงครับแล้วก็วันที่ยี่สิบสองถึงสิ้นเดือนครับคือดาวศุกร์ย้ายเข้าสู่บ้านบ้านของวีนาครับคือละวางปัญหาเรื่องงานทุกคนระวังเรื่องของการส่งงานนะคนนะแล้วก็พอวันที่แล้วนี่คือเรื่องงานจบนะแล้วก็พอวันที่หรือว่าผมหรือว่าจริงๆคนลัคนาลัคนามังกรครับผมตั้งแต่วันที่สิบตั้งแต่วันที่ยี่สิบสองถึงวันที่สิบห้ามกราคมครับมีเกณฑ์ครับผมได้งานฟุกๆเคยตกงานครับมีเกณฑ์ได้งานใหม่เพราะว่าอะไรครับดาวงานครับดาวปุตตะเข้าสู่วินาครับคือมีเกณฑ์ได้งานแบบฟุบๆแบบปุบปับฉับพลันได้งานเกี่ยวต่างชาติต่างภาษาต่างถิ่นต่างแดนแดนไกลงานเบื้องหลังงานแก้ปัญหาครับปังเพราะว่าเขาอยู่ในวินากันเนาะแล้วก็แล้วผมงานเกี่ยวเรื่องของ หรือว่าผมเป็นเดือนที่หรือว่าช่วงเวลาที่ผมคนลัคนามังกรนะครับตั้งแต่วันที่ยี่สิบสองถึงวันที่สิบห้าผมปีหน้านะครับอันนี้คือมีเกณฑ์ครับผมงานที่ทำมาเฉิดฉายแล้วเหมือนกันนะ คนมองเห็นแล้วเอ้ยเออคนที่ทำงานเก่งนี่ว่างานเธอเฉิดฉายครับมีเกณฑ์อย่างนี้เหมือนกันนะแบบว่างานที่เราเริ่มเฉิดฉายแล้วเริ่มแบบว่าเริ่มสร้างความประจักษ์ให้ทุกคนได้เหมือนกันนะครับผมดาวพุธเนาะเห็นไหมครับผมดาวพุธคือดาวของอริกับสุภะครับผมเข้าสู่ในบ้านเงินครับก็คือเรื่องของอะไรโอกาสต่างชาติต่างภาษาต่างถิ่นต่างแดนหรือว่าโอกาสแดนไกลครับตั้งแต่วันที่อะไรสิบหกธันวาคมถึงวันที่ยี่สิบหกครับผมนี่คือโอกาสจากผู้ใหญ่จากแดนไกลจากต่างชาติครับผมนะแล้วก็ผมวันที่หกถึงสิ้นเดือนนะก็คือโอกาสจากต่างชาติเหมือนเดิมครับสุภาพข้าพินานะคือโอกาสต่างชาติต่างภาษาต่างถิ่นครับต่างแดนครับหรือว่าข้อเสียคือแล้วเราไปหาผู้ใหญ่ นะครับหน่วยระหว่างการสื่อสารนะเนาะวันที่สิบหกถึงสิ้นเดือนนะครับคือดาวมรณะสุวินาละวังเรื่องของอาการป่วยทุกคนนะครับผมเรื่องของสายตาเลือดความดันครับผมสมองเขาแล้วก็เรื่องของความเครียดนะครับระหว่างอาการป่วยแบบเฉียบพลันเนาะอืมทุกคนครับแล้วก็หรือครับบางคนในข้อดีครับมีเกณฑ์ได้โอกาสครับผมจากผู้หญิงที่แก่กว่าหรือโอกาสจากผู้หญิงเหมือนกันนะอืมส่วนดาวคู่จริงมันก็เป็นดาวจันทร์อ่ะเนาะมันก็วิ่งสองวันนะครับไปวิ่งนี่ไปวิ่งเองเนี่ยวิ่งกันเองเนาะ <laughs> แล้วก็ดาวศูนย์บ้านไหนอะดาวศูนย์บ้านห้าป่ะใช่ไหมครับผมดาวศูนย์บ้านห้า ดาวศูนย์บ้านห้าก็คือเหมาะกับผมเหมาะกับงานเลยครับผมเทคโนโลยีใหม่ๆไงการนำเข้าครับผมสินค้าใหม่ๆการส่งออกสินค้าใหม่ๆหมายความว่าเป็นการอะไรผมคิดค้นครับผมประดิษฐ์วิจัยครับผมเหมาะกับมังกรคือการผม สามารถผมวิจัยบางอย่างขึ้นมาทำเป็นเป็นงานได้ครับเราสามารถสร้างเงินได้เนาะหรือแล้วผมหรือละวางปัญหากับคนอยู่ในก่อนเหมือนกันแล้วทุกคนเนาะ ก็ประมาณนี้ครับผมไว้เจอคลิปหน้านะคนคนมังกรนะครับผมถ้าสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ไว้นะครับผมไว้เจอคลิปหน้าครับสวัสดีครับ น้อยนะคนมังกรเนาะเพราะว่านี่ไม่ตีให้เพราะมันมันมันหมดแล้วอะมันหมดแล้วจริงไม่มีอะไรตีให้ละนะ ใช่หมดแล้วครับผมไว้เจอกันนะครับผมสวัสดีครับอืมอย่าลืมรักษาสุขภาพกันเด้อทุกคนนะครับแล้วก็ เมาไม่ขับนะครับสวัสดีครับ